สวัสดีครับผมดิวนะครับวันนี้อยู่ในพืชเวสบี้สองนะครับวันนี้มาเล่นอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ โอเค let's go เล่นกันเลย ต่อจากตอนที่แล้วหรือต่อจาก อี พี ที่หนึ่งไปเล่นด่านที่เท่าไหร่กันเลยด่านที่ห้า อืมรอแบบ ด่านที่ห้าด่านที่ห้า มีพืชมาให้สองต้นนะปลูกไว้แล้ว ซับบี้เยอะมีตัวใหญ่เหมือนเดิม เราก็ใช้ตัวลูกรักเหมือนเดิมนะ ลูกรัก ลูกรัก อ่าไอ้นี่หายไปไหนแล้ว เจ้า Pea Shooter นี่ไง Shadow Pea Shooter แล้วก็ตัวฮิโร่พาย อะไรเสริมบีดีนะเอานี่ไงทันตะวัน ลงไป ปลูก Moonflower ก่อน Moonflower นะ เราปลูก Moonflower ไว้ก่อน Moonflower Pea Shooter โอเคอัปเกรดตัวฮิโร่พาย ให้ตามมาเรีย วาง Pea Shooter ไว้ ถ้าคลิป มันยาวไปก็อาจจะมีปิดนิดหน่อย ตีเข้ามาตัวใหญ่มากตัวใหญ่ก็วาง Pea Shooter ไป อันนี้คืออะไรระเบิด วาง Pea Shooter ไป ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ต่อตัวใหญ่ตายเลย อ่าตัวใหญ่ไม่น้อยนี่ไงระเบิด โอเค ครับ ที่ได้มาสามสิบกว่า โอเคครับ ไปด่านที่หกกันเลยดีกว่า ด่านที่หกด่านที่หก ด่านที่หกจะเป็นยังไงกันเอ่ย โอเคมีแป้นอะไรก็ไม่รู้นะที่ ชี้ลงมาที่เลนสองกับเลนสี่นะ มีเจ้าตัวใหญ่สุดโหด สุดโหดนะตัวใหญ่สุดโหด แล้วก็นักร้องเพลงมา เอานี้ไป Pea Shooter เหมือนเดิม เอ้ย Shadow Pea Shooter อ่า Pea Shooter ไม่ได้นะ Moonflower Moonflower แล้ว นี่ด้วย จริงๆไม่ต้องเอาไปก็ได้ไม่ต้องเอาใจไม่ต้องเอาไป เอาตัวนี้ไป เจ้าตา มิ้นเอาไปไม่ได้ มิ้นห้าม แล้วตัวฮิโร่บายอยู่ไหนวะ โอเคไป let's go วาง forward เลนที่สองกับเลนที่สี่ เอา Pea Shooter วางกัน forward
ที่มันจะเงียบนะครับพูดไม่ออก โอเคมีตัวที่มีปีกเอฟเฟกต์ด้วย ไปปุ๋ยนะ โอเคโอเคต้องวาง move power เพื่อเพิ่มเงินสักนิดสักหน่อยชีวิตแจ่มใสจะได้อย่างทองนะ เพิ่มเรื่อยๆ ตัวใหญ่มาไม่ต้องห่วงว่าจะมาตรงไหนมาเลนนี้ของนะเขาอยู่เลนหนึ่งแล้วก็มาเลนนี้แล้วแล้วก็ตายด้วย โอเคเหลือมากง่ายครับไม่ยากชีวิตง่ายครับ โอเค ดูกันมาได้กี่ได้สี่สิบอัน ไปด่านที่เจ็ด ก็ และเด้งมาหน้านี้ได้ไงรับเลยห้าอันลูกโป่ง ลูกโป่งสมองป่ะเออลูกโป่งสมอง นี่พริกสองเม็ดเลยเอาทำไมเลือกไม่ได้อะเออ ทำไมเลือกพริกสองเม็ดไม่ได้อะ อะไรวะขี้โม้ ทำไมเลือกพริกสองเม็ดไม่ได้อะ ไม่ช่างเหอะไม่เป็นไรหรอก อันนี้ อืม ห้ามซอมบี้เข้ามาในเลนนี้ ก็ ให้มันเติม ถุยระบาย ถุยระบายถุยระบายหกตา Shadow Pea Shooter Move Forward อ่ะฮะ แล้วก็เอาเป็นตัวอะไรดี น้ำแข็งแล้วกัน แข็งนะ วาง move forward ไปก่อน อือฮึวาง move forward ไปแล้ว พีเตอร์ไปเลยนี่ move forward ไป วางตัวนี้ตัวระบายน้ำแข็งตรงนี้ วางพีเตอร์ลงไป พีเตอร์ลงไป วางไปพีเตอร์ น้ำแข็งมาอีกหนึ่งตัว พีเตอร์ เดี๋ยวซอมบี้วิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมกดนี่ก่อนตัวระบาย น้ำแข็งนะปุ้ม ยุงยุงผมรู้สึกว่ายุงจะกินผม นี่ความรู้สึกจริง กดน้ำแข็งกดอันตีน้ำแข็งอาติพีชูเตอร์ Shadow ลืมพูด Shadow Pea Shooter ตลอดเลย โอเคครับ ด่านที่เจ็ดก็ไปแล้วมาด่านที่แปดกันเลยดีกว่า Let's go ด่านที่แปด ด่านที่แปดขอแบบพลิกโหดๆเลยได้ไหมมันเลือกไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ช่างเถอะ ไม่เป็นไรนะครับ ปกป้องเจ้าอ่าอะไรกระบองเพชรโยนได้นะ อืม ก็น่าจะยากอยู่พอควรนะ แต่ผมก็จะเอาสูตร โหดของผมไปนะครับ อ่าหกตาอยู่หกตานี่ไม่ค่อยใช้แต่ก็เอาไปดีกว่าดีกว่าไม่ได้เอาไป เผื่อได้ใช้งาน Shadow Pea Shooter อ่า ตัว Hero Buy อยู่ไหนวะ นี่ตัว Hero Buy แล้วก็ขอเป็นเจ้า ตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดีเอ่ย คิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่า เอาเป็นตัวอะไรดี เอาเป็นตัวฟาร์มเงินแล้วกันไปละ วางเห็ดไปก่อนนะ ต้องใช้อ่ามือไป มือบนไปก่อน วางตัวแล้วกัน ตรงนี้ น้อยน้อยผิดมา โป้งแล้วโป้งแล้ว ไม่ใช่ไอ้ชิโป้งเอายุง เก่งกับป้องกันไม่ได้เลนนั้นปล่อยมันได้ ปล่อยเลยปล่อยเลยเลนนั้นปล่อย อืมยุงยุงยุงโอ้ผมนั่งบ้าน ออกนะ ออก คันยิบแน่โอเคไปกินแล้วกัน แล้วก็อ่าแล้วก็คอมพิวเตอร์ไว้ด้านบนตลอด ฟอร์เวอร์ลงไปก่อน เอามาแล้วนะ เออมีชีวิต ถ้าเป็นวางตัวนี้ระบายตรงนี้ด้วยเนี่ยโอ้ยยุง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 ไม่สุกเลยยุงกัด แม่งตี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  เลยเลย บุ้ม ตายไปสองตายไปสามครับ โอเค ตายหมดเลยแล้วก็มาถึงด่านที่แปดนะ แล้วก็เล่นต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องรออีกสองชั่วโมง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบสามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย